วันที่ 14 กันยายน 2564 นายสาวิตร เจียมจิระพร นายอำเภอไทรโยค มอบหมายให้นายชาตรี คงสุวรรณ ปลัดอำเภออาวุโส เป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์การต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน และพิธีประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไทรโยค ต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน ณ บริเวณหน้าสถานีรถไฟวังโพธิ์ เทศบาลตำบลวังโพธิ์ โดยมีนายศุภกรณ์ แนนไธสง พัฒนาการอำเภอไทรโยค พลตรีภัคพล หงส์เวียงจันทร์ สัสดีอำเภอไทรโยค นางชุติมา คชรินทร์ สรรพากรอำเภอไทรโยค นายสราวุฒิ ชมภู่ทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นายทินกร เอียบพงษ์ นายกเทศมนตรีตำบลวังโพธิ์ และทีมผู้บริหาร ภาคีเครือข่ายการพัฒนา อาทิ เครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองอำเภอไทรโยค เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอไทรโยค คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอไทรโยค ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอไทรโยค ศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไทรโยค และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรม กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ โดยการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมที่ดีในชุมชน การรวมพลังทุกภาคส่วนในการป้อง ปราบ สร้างความตระหนักรู้ถึงพิษภัย ปัญหาการทุจริต มุ่งเน้นการปลูกจิตสำนึกความเป็นคนดี มีวินัย มีจิตอาสา ในการสร้างการมีส่วนร่วมภาคประชาชน สร้างความโปร่งใส ซึ่งนับเป็นความภูมิใจของข้าราชการ รวมถึงเจ้าหน้าที่ และภาคีเครือข่าย ที่จะร่วมกันประกาศจุดยืนอย่างชัดเจน ในการไม่ยอมรับการทุจริตคอร์รัปชัน และร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นสอดคล้องกับเจตจำนงของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริต
ไม่ยอมไม่ทนไม่เฉยชา ไม่ยอมไม่ทนไม่เฉยชา
ไม่ยอมไม่ทนไม่เฉย รวมพลังเพื่อนเอ่ยคนไทยไม่โกง เกิดร่วมใต้ธงไตรรงค์ เพื่อให้ชาติมั่นคงไม่โกงก็พอ ขอเพียงมีจิตสำนึก ระลึกถึงการมีส่วนร่วม ประเทศไทยเป็นทรัพย์ส่วนรวม คนไทยต้องร่วมกันปกปักรักษา อย่าไปทนคนขี้โกง อย่าไปทนคนขี้โกง